สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
ทนายนพ ทนายความชื่อดังจากจังหวัดราชบุรี ได้เข้าประท้วงหน้าธนาคารแห่งหนึ่ง หลังตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถูกหลอกให้โอนเงินไปกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านบาท โดยธนาคารปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลของบัญชีปลายทางที่ได้รับเงิน อ้างว่าเป็นความลับของลูกค้า เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่ทนายนพได้รับการติดต่อจากบริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่ง ซึ่งอ้างว่าเอกสารของลูกความที่จังหวัดสุรินทร์ได้รับความเสียหายจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ และเสนอจะชดใช้ค่าเสียหายจำนวน หนึ่งพัน บาท ทนายนพได้ตรวจสอบแล้วพบว่ามีเอกสารของลูกค้าจากจังหวัดสุรินทร์ตีกลับจริง จึงหลงเชื่อและยินยอมให้เลขบัญชี พร้อมกดลิงก์ที่ส่งมา ก่อนที่จะพบว่าเงินในบัญชีจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาทถูกโอนออกไป ทนายนพได้แจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรี และตำรวจได้ประสานไปยังตำรวจไซเบอร์เพื่ออายัดบัญชีปลายทาง แต่ธนาคารปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลบัญชีดังกล่าว ทำให้ทนายนพรู้สึกผิดหวังและตัดสินใจนำอุจจาระบรรจุแกลลอน มาเตรียมราดใส่ตัวเองประท้วงหน้าธนาคาร ร้อยตำรวจตรีวิเชียรมณีวิหกรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองราชบุรีได้เข้ามาช่วยเจรจา แต่ทนายนพยืนยันที่จะประท้วง ขณะที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของธนาคารไม่ยอมออกมาช่วยเหลือ กลับต่อว่าสื่อมวลชนที่ไปทำข่าว จนเกิดการโต้เถียงกับร้อยตำรวจตรีวิเชียร และถูกชาวบ้านที่พบเห็นตะโกนด่า